สวัสดีครับนี่ผมผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นครับวันนี้ครับผมจะมาทำทิป ผมจะมาทำคลิปที่ทุกคนอยากรู้มานานแล้วแต่ผมไม่ได้ทำให้ทุกคนดูสักทีเลยคืออาวุธที่ถนัดที่สุดในการชกมวยคืออาวุธอะไรแล้วผมก็จะมาสอนทุกคนด้วยว่าผมใช้แบบไหนที่แบบสามารถเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้แบบเนี้ยผมโค้ชนายเป็นเวลากว่าสิบปีแล้วที่ผมได้ฝึกซ้อมขึ้นชกเพื่อคว้าชัยชนะชัยชนะของผมก็เหมือนแรงศรัทธาของทุกคนที่อยู่ในสนามรบสำหรับผมแล้วทุกการแข่งขันคือสงครามสงครามที่คุณสามารถควบคุมและกำหนดทุกอย่างได้ตามใจคุณเพื่อชัยชนะเราไม่ควรมีความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวต้องมีกลยุทธ์และสติปัญญาสองสิ่งนี้ที่ทำให้ผมสามารถเอาชนะศัตรูทั้งหมดในสนามรบได้อย่างง่ายดายในสนามมวยผมก็ชอบท่าเข่าลอยมากที่สุดเป็นท่าที่ผมใช้ปราบคู่ต่อสู้จากเบื้องบนและลงมาอย่างราชาก็เหมือนกองทัพอากาศแบบใหม่ในเกม Warpath ที่การโจมตีศัตรูบนบกจากที่สูงก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปกลยุทธ์และการวางแผนของเกมสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบหากการต่อยมวยคือสงครามผมคือราชาแห่งสังเวียนตัวจริงก็เหมือนกับผู้บัญชาการที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม Warpath เกมที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามรบตลอดเวลารอคุณมาท้าทายผมที่ Warpath ยิงได้เลยนกเหล็กแห่งท้องฟ้า คือเกมเนี้ยมันเป็นเกมแบบว่าลูกผู้ชายต่อสู้กันกับผมพาทุกคนมาดูกันดีกว่าว่ามันมันแค่ไหนครับนี่ครับทุกคนดูนะดูเลยผมจะเล่นแบบโคตรแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนี่เห็นไหมครับทุกคนมาแล้วเห็นไหมเห็นเครื่องบินบินผ่านไหมแงวนั้นคืออาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ทั้งหมดในเกมนะครับแล้วตอนนี้ครับเราสามารถสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์และโรงเก็บเครื่องบินได้นอกจากนั้นครับเรายังมีเครื่องบินรบและนักบินรุ่นใหม่ครับที่มันสามารถเพิ่มพลังการรบให้เราเพิ่มขึ้นอีกมากมายเลยครับเราสามารถสร้างปืนใหญ่เพื่อป้องกันแบบว่าภัยทางอากาศได้ครับนี่ครับทุกคนดูรถถังกับอาวุธอื่นๆนะคือว่ามันสร้างออกมาเหมือนแบบว่าเหมือนจริงมากๆครับอย่างที่เห็นนะในสนามรบนะมีทั้งแม่น้ำภูเขาหน้าผาคือเหมือนจริงมากเหมือนว่าเราอยู่ในโลกของเกมเลยคือว่าเหมือนเราลงไปเล่นในเกมจริงๆอ่ะคือว่าโหภาพในเกมโคตรดีครับผมรู้สึกเหมือนว่าผมเล่นเกมเหมือนผมอยู่ในเกมจริงๆอ่ะคือว่าเหมือนผมลงไปยิงปืนยิงอะไรคือว่าภาพมันออกมาดีการเรียวไทม์การกดการแบบเคลื่อนไหวยอดผมโคตรตื่นเต้นเลยครับหมายความว่าเหมือนเมื่อรายละเอียดเล็กน้อยคือว่ามันตอบสนองแบบว่าทันตาทันแบบโคตรดีอ่ะแต่แผนการที่ผมชอบใช้มากที่สุดในเกมนี้ครับคือการใช้ขีปนาวุธครับโจมตีศัตรูนะคือผมชอบมากครับอันเนี้ยคือการใช้ปืนใหญ่ของผมเนี่ยคือมันสามารถพลิกแพลงที่ผมสามารถชนะคู่ต่อสู้ได้ในพริบตาเดียวคือวิเดียวผมใช้ปืนใหญ่แบบเวตุ้มเวตุ้มอะโคตรโหดอะ ถ้าเกิดใครสนใจเล่นเกม Warpath กับผมนะสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้ครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับแต่สำคัญที่สุดถ้าเกิดใครใช้โค้ด Air Force สองพันยี่สิบเอ็ด ครับสามารถรับรางวัลสุดพิเศษเลยนะครับอย่าลืมไปโหลดนะครับจะมีรางวัลให้เลยครับ
No matter how powerful your fists are, the most important skill is right here. And if you have one of these, it's even better. Download Warpath now. Enjoy your Force update. Dominate the sky, win the war.
อาวุธที่ผมถนัดมากที่สุดคืออาวุธศอกครับนี่ครับอาวุธศอกผมสามารถฟันทุกคนหล่นได้เลยนะถ้าเกิดเขาเข้ามาพลาดนะแต่ถ้าเกิดผมจะสาธิตให้ดูถ้าเกิดมีคนเดียวผมสาธิตไม่ได้ผมต้องขอเชิญจันมอสครับจันมอสทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือเทรนเนอร์ที่ผม <laughs> ให้มาจับเป้าให้ก็อยู่ใกล้ๆกันโอเคมาวันนี้ผมจะสาธิตอาวุธศอกที่ผมถนัดมากที่สุดในชีวิตการชกมวยให้ทุกคนได้ดูแต่การฟันศอกทุกคนก็สามารถฟันได้นี่ครับอย่างทุกคนก็สามารถฟันได้คือฟันอย่างเงี้ยนะฟันอย่างเงี้ยมันก็สามารถฟันได้แต่ผมจะมีเทคนิคในการฟันคือทุกครั้งที่ผมฟันผมจะรอให้คู่ต่อสู้ออกอาวุธอ่ะอย่างจางมอสเดินเข้ามาตีผมปั๊บไปครับผมจะออกอาวุธตอนนี้เขาเข้ามาหาผมหรือว่าเข้ามาออกเข้ามาตีผมไม่อ่ะอย่างอย่างไงจางมอสเดินเข้ามาตีผมปั๊บแหพอเขาเข้ามาตีปุ๊บผมก็จะหาจังหวะที่ฟันปั๊บเข้าไปมันก็จะโดนแล้วคู่ต่อสู้จะไม่มีการป้องกันอ่ะอย่างผมสาธิตได้ไหมโอเคแต่มอสเดินเข้ามาปั๊บอ่ะเห็นไหมพอเดินเข้าตีเดินเข้ามาปั๊บฮะคือหรือว่าเราให้เขาตีก่อนอาจารย์มอสตีเข้ามาท้องตีเข้ามาท้องปั๊บหนึ่งครั้งแรกครั้งที่สองตีมาปั๊บอ่ะครั้งที่สามปั๊บนะมันก็จะเป็นจังหวะที่คู่ต่อสู้ไม่ได้ป้องกันตัวอย่างอาจารย์มอสเดินเข้ามาตีอาจารย์มอสเอาอย่าเอาฝั่งนี้ลงเอาฝั่งนี้ออกอาจารย์มอสออกปุ๊บอาจารย์มอสกัดมวยอาจารย์มอสกัดมวยอาจารย์มอสเดินเข้ามาตีตีปั๊บอ่าไม่ตีไม่ปั๊บอ่ะเห็นไหมเราสังเกตว่าคู่ต่อสู้กัดฝั่งนี้ตกแล้วอ่ะอาจารย์มอสเดินเข้ามาตีปั๊บปั้งเห็นไหมผมก็จะหาจังหวะที่ฟันคู่ต่อสู้คืออันนี้แหละอาวุธที่ผมถนัดมากที่สุดในการชกมวยแต่ก็มีอีกอาวุธหนึ่งที่อาวุธรองเลยคือแข้งซ้ายผมถนัดมากอะอย่าจานมอสใส่ทุกคนเตะซ้ายได้เหมือนเหมือนกันหมดคือนี่เตะซ้ายนะเตะซ้าย ปั๊บอ่าแต่การเตะซ้ายของผมคือผมจะหาจังหวะที่แบบคู่ต่อสู้ออกอาวุธเข้ามาหาผมแล้วผมบังแล้วผมโต้อะอย่าจานมอสลองเตะมาลองเตะมาปุ๊บนะผมจะโต้ ผมจะโต้เลยถ้าเกิดบางคนเขาเตะมาเขาจะพร้อมป้องกันตัวแต่ถ้าเกิดบางคนที่แบบว่าเขาไม่มีการระวังตัวผมก็จะเตะเข้าเลยอ่ะอย่าพอจำเขาเตะเข้ามาใหม่ ปั๊บเห็นไหมปุ๊บผมปั๊บคืนเลยเห็นไหมเราจะสามารถป้องกันตัวเราได้ด้วยแล้วก็สามารถโจมตีคู่ต่อสู้แบบว่าเขาไม่ได้ระวังตัวเงี้ยอ่ะแต่มอเตะมาปุ๊บเห็นไหมผมยกวางปุ๊บแล้วผมหวดปั๊บเลยแต่เราต้องหาจังหวะที่เตะเขาดีๆแต่ถ้าเกิดเขาเตะมาบางทีเขาจะมีการบังอย่างมอเตะมาปุ๊บเห็นไหมปุ๊บเห็นไหมเขาก็จะมีการบังอ่ะอย่าผมสาธิตดูใหม่ปุ๊บเตะมาปุ๊บผมผมจะเตะปุ๊บเห็นไหมเขาก็จะมีการบังแต่เราต้องหาจังหวะดีๆไม่ใช่ว่าเตะมาเตะคืนเตะมาเตะคืนอาจจะมีอาวุธเสริมเข้ามาอ่ะอย่างมอเตะเข้ามาปุ๊บเห็นไหมปุ๊บเรามีต่อยมาปุ๊บเราก็เตะนะมันก็จะอาวุธหลากหลายแต่หลักๆคือเตะซ้ายกับฟันศอกครับเดี๋ยวผมจะโชว์ศอกแล้วก็เตะให้ดูนะครับอ่าอาจารย์มอสเอาอาจารย์มอสเดินเข้ามาตี เดินจะมาเดินเข้ามาตีติ๊บเห็นไหมเราจะมีการผลักเดินเข้ามาตีปั๊บฟันปั๊บอ่ามามา ปุ๊บ แต่ตอนนี้ผมจะใช้สอง step รวมกันนะคือเตะซ้ายแล้วก็ก้าวเข้าไปฟันศอกสามอ่าเอาใหม่นะดู ชอบ นะ มันก็จะเป็นอาวุธเสริมมันได้ก็นี่แหละคืออาวุธหลักๆของผมเลยที่ใช้มากที่สุดในชีวิตการชกมวยเลยคือฟันศอกกับเตะก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับว่าการเตะเป้าของผมผมจะใช้อาวุธที่ผมถนัดผมจะเตะแบบไหนโอเคมาจารย์พอดมาชอบห้าคือว่าถ้าเกิดเราเราจะเน้นแต่ฟันศอกเดียวมันก็ไม่ได้นะเราต้องมีอาวุธเสริมเข้าไปเพื่อว่าให้เขากังวลด้วยนะมาอ๋อแยกอ่าชอแยกอ่าชอแยกชอชอแยกโอ้ยชอชอแยก ชอแยก ชอแยก ชอแยกโอ้ยชอชอแยกโอ้ย ชอแยกยับไปยับไปชอไปฟันนะ ชอชอแยกชอแยกฟันนะเห็นไหมครับผมจะมีจังหวะหนึ่งสองแล้วผมก็เข้าไปฟันแต่คือไอ้จังหวะหนึ่งสองอ่ะผมหลอกคู่ต่อสู้ไปป่ะคู่ต่อสู้กังวลไงพอผมต่อยเข้าไปปุ๊บเขาปิดปุ๊บเราก็ฟันศอกไปง่ายปั๊บอ่ะเดี๋ยวให้ดูใหม่ ชอชอชอแรชอแจ๊ชอชอชอแรชอแจ๊ อันนี้ก็ง่ายๆเทคนิคของผมแต่ก็ทุกคนน่าจะใช้ได้แต่อยู่ที่ว่าเราจะถนัดแบบไหนครับอ่ะเดี๋ยววิธีการเตะนะ คือวิธีการเตะของผมก็ถ้าเกิดเราไม่รอเขาเตะก่อนเราก็จะมีจังหวะแยบ เราแยบหาจังหวะ แยบไปแบบคู่ต่อสู้กำลังจะป้องกันตัวเงี้ยเราแยบให้คู่ต่อสู้แบบว่ากังวลกังวาย เป็นไง หน้าใครมาเมื่อกี้เนี่ย
พี่บอย
หน้าพี่บอยอ่ะ
มึงมองไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวก็ดู
กูอยู่อย่างนี้มึงไม่เห็น
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย
แล้วไม่หันมาเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยวอันนี้เทรนเนอร์เดี๋ยวพี่บอยเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจะดีเหรอ
พี่บอยเข้ามา จะดีจะดีพี่บอยเข้ามาคือถ้าเกิดเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่รู้ว่าเราจะออกอาวุธอะไรเขาจะกลัวอ่า
สายเทรนเนอร์ตั้งการ์ดดิครับ การ์ดเนี่ยขา อ่า ยืนดีๆ ขาเนี่ย
คือถ้าอย่างพี่บอยเนี่ยไม่เป็นมวยเข้ามาผมเนี่ยฟันล็อกแน่นอนพี่บอยลงมาตีตีตีนะเรา ตีเอาเขาตี โอเคเดี๋ยวผมสอนก่อนเดี๋ยวผมสอนต่อโอเคขอบคุณมากครับมา
โอเคโอเค
เรามาดูต่อคือจังหวะที่เราจะเตะเราต้องมีอาวุธเสริม มีเสริมด้วยไม่ใช่ว่าจะเตะเขาอย่างเดียว คือเราต้องมีเสริมมาอย่างผมจะเข้าไปเตะเขาเนี่ยผมจะมีหมัดหลอกนะหมัดหลอกเข้าไปป้ามาชาดาแอะนะเราจะมีหมัดหลอกเข้าไปชาได้ชาชาได้ชาแอะใช่ไหมอ่าอย่าดูอีกครั้งหนึ่งนะคือผมจะมีจังหวะหลอกชาชาชาแอะนะเราจะใช้หมัดหน้าหลอกหรือว่าจะใช้หมัดหลังหลอกก็ได้แต่อาวุธที่เราสำคัญคือแข้งเราต้องรู้ด้วยนะว่าเราจะใช้ขาสำคัญที่สุดเราก็ต้องเน้นที่สุดครับอ่าอย่างผมเนี่ยแยบหลอกไปฮะแยบหลอกไปฮะหลอกไปหลอกไปเพิ่มไปเพิ่มพอคู่ต่อสู้เผลอเพิ่มไปแยบไปปั๊บปั๊บไป อ่ะมันก็จะมีจังหวะก็ประมาณนี้แหละครับอาวุธที่ผมถนัดผมก็มาทำให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับก็เห็นไหมผมถนัดศอกกับเตะนะก่อนจะจบคลิปนี้ครับอย่าลืมไปโหลดเกม Warpath เล่นกันนะครับเกมนี้โคตรมันนะครับแบบว่าเหมือนสงครามเหมือนรถถังจริงๆอ่ะถ้าใครอยากโหลดเล่นนะครับก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปครับก็สามารถไปกดดูได้นะครับและก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมขอขอบคุณจารย์มอสนะครับถ้าใครอยากเรียนมวยกับจารย์มอสก็สามารถติดต่อผมมาได้หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งที่จะมาเรียนส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่ไหน
Facebook ครับ
Facebook จารย์มอสได้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะถ้าใครอยากเรียนมวยกับจารย์มอสก็สามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook เขาเลยครับโอเคก็คลิปนี้ผมไปก่อนครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายสอน สอน สอนสอน สอน สอนสอน สอน